ทวิธีการต่อสู้เกรียงไกรถูกเรียกขนานนามว่าเราคือมวยไทย
น้ำเงินนะครับโชคดี JF พุ่มพันม่วงนะครับนี่แหละครับของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละครับก็ท่านสุขทัศน์พุ่มพันม่วงท่านนี้ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องหัวใจน้ำใจเนี่ยโอ้สุดๆเลยทีเดียวนะครับ นะ ฝ่ายแดงวันนี้ริมเขื่อนสราชนิกุลน้ำเงินโชคดี JF พุ่มพันม่วง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุทัยทัพอาสาชูชีพตรีโภคาสมพรแก้วรัศมีโชติดร.ช้างด้วยนะแล้วก็ป๋าเปียกคุณปัญญาทองไทยในนามของ โอเชียนงามวัน22ด้วยนะครับแล้วก็ป๋าออสบ้านสวนนี่แหละครับป๋าออสบ้านสวนริมคลองอ่ะลุ้นกันต่อบนเวทีเลยเมื่อกี้อัดฉีดไปยาวเลยเยอะเยอะเยอะเลยนะครับ
350,000นะ ไม่ใช่ 300,000นะ
350,000 350,000นะ
350,000ครับ
บวกมาอีก
เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณศักดิ์อนันต์นี่ ขอหมายเลขบัญชีไปแล้ว
ขอเลขบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้
350,000นะครับโอ้โหนี่แหละ รับไปเลยนะครับมาดูคู่นี้ฝ่ายแดงริมเขื่อนนะครับสราชนิกุลน้ำเงินโชคดี JF พุ่มพันม่วง มาลุ้นกันบนเวทีครับผู้แจ๊ด
เอาละครับเดือดไฟลุกไป2คู่แล้วครับคู่แรกนี่น็อกนะครับทางช่อง8ของเราวันนี้ครับ คู่นี้ริมเขื่อนสราชนิกุลครับ หรือว่าเจ้าเวฟนะครับ นักชกวัย19 ปีจากกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์แหละครับ มีคุณท็อปแสงมรกตนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตครับเจอกับทางด้านของโชคดี JF พุ่มพันม่วงของโพแก้วอีกหนึ่งตัวนะครับ รายสุดท้ายครับที่ขึ้นเวทีในวันนี้ครับจอมเก่าได้วัย39 ปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ โพแก้วเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการครับร้อยเชิงเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับซ้อมอยู่ที่ JF พัทยาครับ
มาลุ้นบนเวทีอีกคู่หนึ่ง ฝ่ายแดงนะครับริมเขื่อนสราชนิกุลน้ำเงินโชคดี JF พุ่มพันม่วง นี่แหละขอบคุณคุณนายทาทักไลด้วยเลยทีเดียวในนามของเอเชียฟาร์มาซีร้านขายยานะครับยิงยังปักซอยทองหล่อสุขุมวิท51เอาขยับไปอีกฝ่ายแดงริมเขื่อนน้ำเงินโชคดี เอา แม่ตัดไปทีหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็นี่แหละครับหลายๆฝ่ายเลยทีเดียว คุณชูชีพตรีโภคารุ่นหน้าจออยู่ด้วยนะเอาสมพรเอาต่อยไป เอา
ใกล้ๆครับ เขากระดูกดีเลยครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับลูกศิษย์ของโพแก้วนะครับ โชคดี มา ในวัยเกือบจะ40 ปีครับ แยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์โขรุ่นน้องครับอย่างทางด้านของ ริมเขื่อนสราชนิกุลนะครับอย่าหลบสายตาครับ มาพร้อมกับต้องบอกว่าเทททูครับ เต็มร่างเลยครับ ขยับเข้าไป คู่ที่4นะครับปิดท้ายการถ่ายทอดสด มวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับอาทิตย์ที่25 มกราคมครับ ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยสามารถติดตามความมันความเร้าใจได้ครับทางช่อง8แล้วครับกดหมายเลข27รอไว้เลยครับ เจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับหมดยกที่1เดี๋ยวกลับมา เอาละครับกลับสู่สนามนะครับกลับมาติดตามรับชมความมันความเร้าใจกันต่อครับ คู่รองกับคู่เอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าตลาดท่าน้ำนนท์แตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ยังเรียกว่าเถียงกันไม่จบเลยครับมาถึงตรงนี้มาดูคู่นี้ครับ ริมเขื่อนครับทางด้านของโชคดีครับ แล้วก็ขออัปเดตนะครับคู่มวยของรายการมวยดีวิถีไทยของเราในสัปดาห์หน้าครับวันอาทิตย์ที่1 กุมภาพันธ์นะครับ เสิร์ฟความมันกันจากสนามมวยเวทีมวยจิตเมืองนนท์อตก.3 จังหวัดนนทบุรีอย่างนี้ครับ มาดูทัพสมิงคากับทางด้านของสมิงเดช แล้วก็ก้าวโพแดงครับกับทางด้านของยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับ เพชรสามารถมาแล้วครับจะชิงแชมป์รุ่น112 ปอนด์122 ปอนด์นะครับกับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะปิดท้ายด้วยพันพยัคฆ์กับฟ้าแลบครับนี่คือคู่มวยของเรานะครับ ในสัปดาห์หน้าทางช่อง8แห่งนี้แหละครับ
ขอบคุณครับ บนเวทีนะครับอ้าว
โอ้โอ้
แม่โดนแทงมันคาบลูกคาบดอกนะครับ พอชกต่อได้นะครับ เกือบไปแล้วนะครับนี่คือคู่สุดท้ายของรายการครับริมเขื่อนสราชนิกุลนะครับ แสงมรกตอีกรายนะครับฝ่ายแดงหนึ่งเหมือนโชคดี JF พุ่มพันม่วง พุ่มพันม่วงวันนี้มา4ชนะไป3ครับโอ้โหนี่ครับ กับพัทยายังมีความสุขนะครับ โคจสารก็คว้าอาชีพไปเบาๆ 30,000แต่พยัคฆ์เมืองสิงห์นี่กลับใต้
โอ้โห
350,000
โอ้โหนี่นะครับรองสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องน้ำใจหัวใจนี่สุดๆเลยนะครับเอา มาลุ้นกันคู่นี้ ไฟแดงริมเขื่อนน้ำเงินโชคดีเอาฟันไปโชคดีฟันมาริมเขื่อนไม่รู้ว่าใครแตกไม่รู้ใคร Knockout พลาดไม่ได้เอาคุณเจษ
นั่นแหละครับเกี่ยวได้ตัดล่างล้มลงไปมาที่ ไม่มีกลัวนะครับทางด้านของริมเขื่อนครับ ของท็อปแสงมรกต มาตรฐานการทำมวยดีอยู่แล้วครับ ศอกซ้ายหน้าศอกขวาใส่เข้าไปอย่าหลับตานะครับ ริมเขื่อนครับแม่ไปโดนกระจับแล้วครับ บูเข้าไป โชคดีครับ จะโชคดีเหมือนชื่อหรือไม่ ลุยแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับสวนด้วยหมัดขวาศอกขวาหมัด 1-2 มา โชคดีครับรายที่4นะครับ ของโพแก้วติดตามดูผลงานนะครับการทำมวยของโพแก้วครับ ชกมวยนี่ก็ต้องบอกว่าเบอร์ต้นหัวแถวเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยอยู่แล้วครับตอนนี้หันมาทำมวยบ้างเอาละครับโดนบิดล้มลงไป ใส่หมดแล้วนะครับทางด้านของโชคดีครับ นี่ครับในวัย40 ปี เร่งเยอะแล้วเดี๋ยวเวลาโดนของน้องบ้างจะอยู่ได้ไหมครับ
อ้าวมาลุ้นกันต่อเลยทีเดียวนะครับนี่ แม่พูดถึงว่าโพแก้วคุณเข่าครีมล็อกเอาตีไปโอ้ โอ้
นับเลยครับวรชัยผู้ซ้อนนับเลยครับ นับแล้วครับ ลุกไหม ไม่น่าจะลุกแล้วครับโบกมือแล้วครับ จบที่ยก2ครับ คู่ปิดท้ายวันนี้ครับทางด้านของริมเขื่อนกับโชคดีครับจบยก2ครับชูมือครับทางด้านของโชคดีนะครับ เป็นฝ่ายชนะน็อกไปครับในยกที่2เอาละครับยินดีครับติดต่อได้ที่ 0818895339 ครับ ดูเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับมีลูกติดพันด้วยอีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งช็อตนะครับบิดมาครับเหลี่ยมนี้ครับ เนี่ยครับนวลกันอยู่ที่วงในโอ้โหเนี่ยครับ โดนเข่าซ้ายเข้าไปครับ2 เม็ดแล้วครับบิดมาครับเนี่ยครับจะตีเขาแต่ว่าเนี่ยครับโชคดียกถึงก่อนแล้วครับยกก่อนถึงก่อนนะครับ โอ้